สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรีแชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องชมพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่ 16 ตุลาคมเนาะจ้าพี่น้องเนาะก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีก็ฝากกดติดตามกดถูกใจยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจ้าเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีก็คอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะจ้าพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็บ่เว้าหลายยายห่างจ้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางวันที่ 16 ตุลาเลยเนาะจ้าพี่น้องเนาะ อาจารย์ท่านนี้เพิ่นบอกว่างวดที่แล้วเพิ่นเนาะแอดพหัสว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเพิ่นให้17เนาะจ้าออก71พี่น้องมาเบิ่งงวดนี้ว่าแอดพหัสเพิ่นให้อิหยังมาเนาะจ้าพี่น้องเนาะ16 ตุลารัฐบาลว่าซั่นจ้าแอดพหัสเพิ่นบอกว่า 21 22 23 11 12 และ 13 จากแนวทาง รัฐบาลของแอดพหัสบนหรือล่างก็ได้เนาะจ้าพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้ากลับลาวาสัน1 ตุลาเพิ่นบอก2ตัวมาบนหรือล่างว่าซั่นเข่าตัวเดียวเนาะจ้าพี่น้องเข่า7บนเข่า3ล่างเนาะจ้ามาเบิ่งวันนี้ว่ากลับละเพิ่นให้อีหยังมาเนาะจ้าพี่น้องเนาะกลับลาวาสันจ้าพี่น้องมาบอกซ้ำนี่ล่ะเด้อว่าซั่น16 ตุลาเพิ่นบอกว่า8026ว่าซั่นจ้ามา2ตัวบนล่างแก่นสัญจรหรือว่ากลับละว่าซั่นจ้ามาบอกซ้ำนี่แหละว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะผู้ใดติดตามแนวทางเพิ่นอยู่ก็แคปหน้าจอเป็นแนวทางใดเนาะจ้าต่อไปเลยจ้าอันนี้ตามล็อกว่าซั่นจ้าเพิ่นว่างวดที่แล้วให้83เนาะจ้าเนาะ หลักหน่วยล่างว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเพิ่นก็ให้มา135ว่าซั่นเพิ่นก็เลยจับคู่มาให้83เนาะจ้าพี่น้องก็เข้า83งวดนี้มาเบิ่งว่าเพิ่นให้อีหยังจ้าเนาะ ปักหลักหน่วยล่างว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเพิ่นให้759ว่าซั่นจ้าพี่น้องเพิ่นก็ จับคู่มาให้พร้อมเนาะจ้าพี่น้องเนาะ หน่วยล่างเพิ่นให้มาแค่3คันผู้ใดมีตัวดีก็จับใส่ได้เนาะจ้าพี่น้อง759เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็จับมาให้27 25 29 87 85 89 47 45และ49จากแนวทางตามล็อกเนาะจ้าพี่น้องปักหลักหน่วยล่างเพิ่นให้มา3โตเนาะจ้าเนาะก็แคปหน้าจอเป็นแนวทางใดเนาะจ้าต่อไปเลยจ้าอันนี้ยายไปสิไปพ้อมางวดนี้งวดแรกเนาะจ้าเนาะก็บ่มีเทียบเนาะจ้าเพิ่นให้มา4คู่ล่างเนาะงวดที่แล้วเพิ่นให้83ว่าซั่นจ้างวดนี้เพิ่นให้มาเนาะจ้าพี่น้องเนาะ มาเบิ่งต่อเลยเนาะจ้ะงวดนี้เพิ่นให้มา 24 25 29 59 45 และ 49 จากแนวทางล่างตรงว่าซั่นจ้าพี่น้องก็พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะจ้ะบ่มีแนวเทียบเนาะจ้ะยายไพศรีไปพ้อมางวดนี้งวดแรกก็เลยเอามาให้พี่น้องท่านผู้ชมเบิ่งเนาะจ้ะเนาะต่อไปเลยจ้า อันนี้คิดเองทำเองยายไพศรีลงให้เบิ่งเมื่อวานอาจารย์จุมโลนเนาะเขา117เขาโตโตดเนาะจ้าพี่น้องมาเบิ่งงวดนี้เพิ่นให้มาแล้วจ้าเนาะงวดนี้เพิ่นบอกว่าชุดเต็มเอาชุดเต็มไปก่อนจ้าพี่น้องเอาลองเอาชุดเต็มเพิ่นไปพิจารณาเบิ่งก่อนนะจ้าเนาะบนว่าซั่นจ้าเด่น9กับ1เนาะจ้าพี่น้องเนาะ3ตัวบนเพิ่นกะ369 379 349 359 769 779 749 และ759จากแนวทางของอาจารย์สุวโรจน์คิดเองทำเองว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าแคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางเดี๋ยวเพิ่นเอาชุดตัดมาให้ยายไพศรีก็สิเอามาลงให้เบิ่งคือเก่าเนาะจ้าพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เด่นล่างว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเด่นล่าง4ว่าซั่นจ้าพี่น้องก็พิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะจ้าต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่าแอดลัดว่าซั่นจ้าเพิ่นว่างวดที่แล้วเพิ่นบอกว่าเด่นล่างสูตร1ว่าซั่นจ้าให้มาเข้า8เนาะจ้าเนาะให้8 4 2 1เข้า8เนาะจ้ามาเบิ่งว่างวดนี้เด่นล่าง V1 เพิ่นให้อีหยังเนาะจ้าพี่น้องเนาะเด่นล่างสูตร1ว่าซั่นจ้าของอาจารย์รัดเนาะจ้าพี่น้อง1 2 4 9ว่าซั่นจ้ามา10ก็ได้มาหน่วยก็ได้ล่างว่าซั่นจ้าพี่น้องก็แคปหน้าจอเป็นแนวทางใดเนาะจ้าต่อไปเลยจ้าเซียนตามนัดว่าซั่นจ้าพี่น้องเซียนตามนัด16 ตุลาว่าซั่นจ้างวดนี้เด่น8ว่าซั่นจ้าเซียนมาตามนัดมาเพิ่นมาบนก็ได้มาล่างก็ได้เนาะจ้าพี่น้องก็พิจารณาเป็นแนวทางก็บ่เอามาเทียบงวดเดียวเพิ่นให้หลุดเนาะจ้าพี่น้องก็เลยบ่เอามาให้เบิ่งเนาะจ้าเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้ของอาจารย์รัฐว่าซั่นจ้าเด่นล่างสูตร2ว่าซั่นงวดที่แล้วเข้า3เนาะจ้าเนาะมาเบิ่งงวดนี้ว่าเพิ่นให้เข้าอีหยังเนาะจ้าเนาะงวดนี้เพิ่นบอกว่าเด่นล่างสูตร2ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเบิ่งสูตรแรกแล้วก็มาเบิ่งสูตร2เนาะจ้าพี่น้องเพิ่นบอกว่า1 3 4 5มาตัวใดตัวหนึ่งบ่10กะหน่วยจากแนวทางของอาจารย์รัฐเด่นล่างสูตร1และสูตร2เอามาให้เบิ่งครบแล้วเนาะจ้าพี่น้องก็แคปหน้าจอเป็นแนวทางใดเนาะจ้าต่อไปเลยจ้าของอาจารย์จิตว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าให้3ตัว2ตัวบนว่าซั่นงวดที่แล้วให้3 8กับ3เนาะจ้าพี่น้องไปเข้าข้างล่างเนาะจ้ามาเบิ่งงวดนี้ว่าเพิ่นให้อีหยังมาซื้อลอตเตอรี่ไว้ก็ได้เนาะจ้าพี่น้องแต่มันไปลงล่างเนาะจ้าเนาะข้างเทิงงวดก่อนก็93ก็เข้าคู่โตดเนาะจ้างวดนี้ให้83ลงล่างจ้ามาเบิ่งว่างวดนี้16ตุลาให้อีหยังมาเนาะจ้าพี่น้องเนาะ16ตุลาว่าซั่นจ้าคงที่ว่าซั่นเพิ่นก็ให้มา74และ47พิจารณาเป็นแนวทางใดจ้าจากแนวทางสูตรบนเนาะจ้า2ตัวบน มาบนก็ได้มาล่างก็ได้ งวดที่แล้วลงล่าง 83 ตรงๆ เลยเนาะจ้ะพี่น้อง ก็พิจารณาเป็นแนวทางของแอดกิจได้เนาะจ้ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้สูตรใหม่ใบดำว่าซั่น งวดที่แล้วยายไพศรีก็ลงให้เบิ่งชุดเน้นของเพิ่น 83 ว่าซั่นจ้า เข้าข้างล่างตรงๆ เลยเนาะจ้าเนาะ แอดโดแปดทิศว่าซั่น สูตรใหม่ใบดำ มาเบิ่งงวดนี้ 16 ตุลาว่าเพิ่นให้อิหยังมาเนาะจ้าพี่น้องเนาะ สูตรใหม่ใบดำ 16 ตุลาว่าซั่น เม็ดเดียวรวยปังว่าซั่นจ้า แอดโดแปดทิศ เพิ่นให้มา 6886 พิจารณาเป็นแนวทาง ยายไพศรีก็สิไปหาลอตเตอรี่ไว้เป็นเลขท้ายรถ ทะเบียนรถยายไพศรีเนาะจ้าพี่น้อง 68 ไปเบิ่งใหม่เลยจ้า บาดที่นี่สูตรใหม่ใบดำชุดเต็มของเพิ่นเนาะจ้าเนาะ สามโตบนของเพิ่นก็มี 47 647 648 649 สองตัว 67 68 และ 69 ที่เพิ่นตัดให้ก็คือ 6886 จากแนวทางสูตรใหม่ใบดำเนาะจ้าพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้สองตัวล่างว่าซั่นจ้า ยายไพศรีไปพ้อมางวดนี้งวดแรก บ่เห็นอันใบเทียบเพิ่นเนาะจ้า ก็ขอโทษขออภัยหลายๆ ไปพ้อมางวดนี้งวดแรก เพิ่นว่าเพิ่นให้ 83 ตรงๆ เลยเนาะจ้า สูตรล่างเพิ่น งวดนี้เพิ่นให้มา 23 43 27 และ 47 แต่ว่ายายไพศรีดับ 2 ล่างเนาะจ้าพี่น้อง งวดนี้ก็พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่าเด่นล่างตัวเดียว แอดทอนสูตรหนึ่งว่าซั่นจ้า งวดที่แล้วให้ 3 ออก 83 งวดนี้ให้ 4 ว่าซั่นจ้า สูตรหนึ่งเด่นล่างของแอดทอนเนาะจ้า ผู้ใดติดตามแนวทางเด่นล่างของแอดทอนอยู่ก็แคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เนาะจ้าเนาะ ตัวเดียวล่างเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้ก็สูตรหนึ่ง อันนี้ก็สูตรหนึ่งคือกันจ้าพี่น้อง เพิ่นให้ 8 ก็ให้เป็น 4 เนาะจ้าพี่น้องเนาะ ก็พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้แอดหนึ่งว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าสามตัวแตกตรงใจบ่ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่างวดนี้เพิ่นให้ 851 815 ว่าซั่น สองตัวเพิ่นก็ 1551 จากแนวทางแอดหนึ่งเนาะจ้าพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่าแอดสุยว่าซั่นจ้า งวดที่แล้วเพิ่นหลุดเนาะจ้า ยายไพศรีก็เลยบ่เอามาลงให้เบิ่งเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ก็มาเบิ่งว่างวดนี้เพิ่นให้มาก็คือ 02 07 08 27 28 และ 78 จากแนวทางของเพิ่น ผู้ใดติดตามเพิ่นอยู่ก็แคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เนาะจ้าเนาะ จ้า ท้ายคลิปนี้ยายไพศรีก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้า ที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ สุผู้สุคน ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้า ที่ได้แบ่งปันข้อมูลให้ยายไพศรีมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า